ภพลิขิตตอนที่2บริเวณค่ายพักกลางผืนป่าที่ถูกปลูกสร้างอย่างเรียบง่ายชายเจ้าของใบหน้าคมผิวเข้มในชุดเสื้อยืดและกางเกงขาสั้นสีดำที่หลวงแจกให้กำลังนั่งจัดการกับเหล่าวัชพืชในแปลงผักสวนครัวที่ปลูกเอาไว้กินเองและแบ่งปันให้เพื่อนร่วมอาชีพเขาทำทำหยุดหยุดอย่างเหม่อลอยคิดทบทวนถึงสิ่งที่ฝันเมื่อคืนนอกจากเธอเราจะไม่มองใครอีกจริงๆนะเชื่อใจเราได้เลยมันเป็นคำพูดที่เขาให้สัญญากับเด็กหญิงคนหนึ่งแต่ใบหน้าของเด็กสาวคนนั้นกลับดูเลือนรางจนแทบดูไม่ออกว่าคือใครกันแน่ทำไมถึงได้ฝันแบบนี้อีกแล้วนะเขาเงยหน้าขึ้นมองไปตามเสียงฝีเท้าที่ย่ำเข้ามาใกล้พยักหน้าน้อยๆแทนคำทักทายก่อนจะหันกลับมาถอนหญ้าต่ออย่างไม่ยินดียินร้ายไอ้นบพักรอบนี้เองก็ออกไปเปิดหูเปิดตาบ้างสิวะหมกตัวอยู่แต่ในป่าจนจะกลายเป็นฤาษีอยู่แล้ว เงียบ ไม่มีท่าทีตอบสนองสาวสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษแล้วก็สาวอุบลสวยไม่แพ้สาวชาวกรุงเลยนะโว้ยหลายคนเขาว่าสวยกว่าด้วยซ้ำไปถ้ามัวแต่อยู่ในป่าจนเหี่ยวเฉาตายแบบโดดเดี่ยวเดี๋ยวจะหาว่าเป็นเพราะข้าอีก ผู้กองนาวินผู้มาเยือนพูดร่ายยาวอย่างอารมณ์ดีตามสไตล์ขี้เล่นของเจ้าตัวเรื่องของข้าเถอะหน้าว่าแต่เองกำลังจะไปไหนแต่งตัวหล่อเชียวนะวันนี้มานพตอบอย่างเป็นกันเองโดยที่สายตายังจดจ่ออยู่กับแปลงผักตรงหน้าเขาพูดคุยกับผู้กองนาวินอย่างสบายใจเพราะเป็นทั้งเพื่อนสนิทและญาติทางนิตินัยนาวินเคยเป็นเด็กวัดที่หลวงพ่อวัดใกล้บ้านของมานพอุปการะไว้ไม่มีใครรู้ว่าพ่อแม่ของเขาคือใคร เมื่อถึงวัยเรียนพ่อแม่ของมานพจึงรับเป็นบุตรบุญธรรมและเลี้ยงดูส่งเสียเหมือนลูกแท้ๆอีกคนมานพจึงยอมเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครกองกำลังทหารพรานที่ทุกคนเรียกกันว่านักรบชุดดำด้วยแรงชักชวนแกมบังคับจากเพื่อนรักคนนี้มานพเป็นเพียงอาสาสมัครแต่เพื่อนของเขาคือข้าราชการสัญญาบัตรจบจากโรงเรียนนายร้อยเมื่ออยู่ต่อหน้าคนอื่นเขาจึงให้เกียรติไม่พูดจาตีเสมอถึงอย่างนั้นผลงานของมานพเองก็ดีเยี่ยมจนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บังคับหมู่ของนักรบชุดดำ เราจะเข้าเมืองกันหมายถึงเองก็ต้องไปกับข้าด้วยรอบนี้ห้ามปฏิเสธนะโว้ยเรา ใช่หมายถึงเองกับข้านั่นแหละข้าจะพาเองไปตัดชุดใหม่ไอ้ชุดของเองมันลุยป่าจนผุหมดแล้วหัดอายลูกน้องซะบ้างสิวะ แต่ไม่มีแต่ข้าจะซื้อให้ถือเป็นของขวัญวันเกิด ถ้ากล้าปฏิเสธก็เลิกคบกันไปเลยนาวินทำหน้าขึงขังพร้อมสั่งให้มานพรีบไปอาบน้ำและเปลี่ยนชุดเพื่อเตรียมตัวเข้าเมืองให้เวลา10 นาทีนะไอ้นพเตรียมชุดไปเผื่อด้วยสัก 3-4 ชุดก็พอข้าว่าจะค้างสัก 2-3 คืนแล้วค่อยพาเองกลับมาส่งคืนป่า มานพถอนหายใจน้อยๆก่อนจะลุกขึ้นเดินไปปฏิบัติตามคำขอแกมบังคับของเพื่อนรักอย่างว่าง่าย อีกราวครึ่งชั่วโมงรถจี๊ปสีเขียวขี้ม้าติดหลังคาผ้าใบสีกลืนกับตัวรถมีสองชายนั่งอยู่ภายในก็พุ่งทะยานออกจากค่ายพักกลางป่าวิ่งผ่านถนนลูกรังด้วยความเร็วจนฝุ่นแดงฟุ้งตลบมีจุดหมายปลายทางคือเมืองสุรินทร์ดินแดนแห่งต้นกำเนิดอารยธรรมที่มีอายุเก่าแก่หลายพันปีไอ้นบเองเป็นอะไรไปอีกวะเห็นนั่งเงียบมาตั้งแต่รถออกจากค่าย ถ้าเรื่องนั้นเองควรจะทำใจให้ได้บ้างนะอย่างน้อยก็ต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขขึ้นให้ได้ไม่ใช่จะมัวนั่งอมทุกข์หมดสง่าราศีแบบนี้ชีวิตมันมีขึ้นมีลงวันนี้เราอาจจะตกต่ำที่สุดแต่สักวันมันต้องดีขึ้นสิวะ ขอบใจมากนะไอ้วินที่เป็นห่วง เฮ้ยเองไม่ต้องมาขอบอกขอบใจอะไรข้าหรอกคุณพ่อของเองเป็นคนรับอุปการะข้าให้เป็นลูกบุญธรรมเองกับข้าก็เหมือนพี่น้องคลานตามกันมาถึงแม้ว่าวันนี้จะสิ้นบุญท่านทั้งสองไปแล้วแต่ว่าเองกับข้าก็ยังต้องอยู่ ฉะนั้นต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขสิวะคุณพ่อคุณแม่ท่านจะได้หมดห่วง ข้าจะพยายามแต่เองต้องไม่ลืมนะไอ้วินตราบใดที่ข้ายังหาหลักฐานไปจับตัวคนที่โกงเอาบริษัทของครอบครัวเราไปไม่ได้วิญญาณของพ่อแม่ของข้าก็คงไม่สงบและตอนนี้แม้แต่ร่างพ่อแม่ก็หาไม่เจอกระดูกสักชิ้นไม่มีเหลือไว้ให้ได้กราบไหว้ มานพเอ่ยกัดกรามเสียงดังกรอดเขานึกไปถึงข่าวเครื่องบินสูญหายในสถานที่ห่างออกไปแสนไกลเมื่อตอนต้นปีเนื้อหาบอกเอาไว้ว่าไม่พบสัญญาณการรอดชีวิตแม้แต่รายเดียวข้าเองพยายามให้เพื่อนช่วยสืบอยู่ตอนนี้ก็พอจะมีเค้าอะไรขึ้นมาบ้างแต่ยังบอกอะไรไปไม่ได้มากมันผิดวิสัยของผู้รักษากฎหมายอย่างพวกเราที่จะต้องไม่กล่าวหาใครลอยๆถ้าหลักฐานยังไม่แน่นหนาขอบใจมากไอวิน มานพหันไปมองหน้าเพื่อนสนิทที่เปรียบดังญาติคนเดียวที่เหลือของเขาพร้อมเอ่ยขอบคุณจากใจจริงทั้งคู่มาถึงเมืองสุรินทร์ในเวลาบ่าย หลังจากพากันออกไปซื้อของใช้ที่จำเป็นจนครบนาวินก็ไม่ลืมที่จะพาเพื่อนรักแวะไปร้านตัดเสื้อแห่งหนึ่งเพื่อตัดชุดใหม่ตามที่ได้เอ่ยปากไว้ตั้งแต่แรกตัดให้ข้าแล้วของเองล่ะชุดก็ใส่จนซีดแล้วเหมือนกันไม่เห็นจะตัดใหม่สักทีของข้าตัดแล้วเดี๋ยวหลวงก็ส่งมาให้เองไม่ต้องห่วงหรอกนาวินตอบยิ้มยิ้มด้วยท่าทีสบายๆตามนิสัยหลังจากได้รับใบนัดวันรับชุดเรียบร้อยรถจี๊ปก็เคลื่อนตัวไปยังทาวน์เฮาส์หลังเล็กขนาด2ห้องนอนซึ่งนาวินซื้อไว้ด้วยเงินกู้สวัสดิการเพื่อใช้เป็นที่พักของเขาและเพื่อนรักในยามที่ต้องเข้ามาทำธุระในเมืองเดี๋ยวข้าจะออกไปถามข่าวจากเพื่อนตำรวจก่อนแล้วจะรีบกลับมาเองอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านอนเล่นรออยู่ที่บ้านก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยออกไปหาอะไรกินกันตอนค่ำนาวินบอกขณะดับเครื่องยนต์หน้าบ้านอย่างไม่เร่งรีบ ด้านของขวัญอุมาที่ย่านชานเมืองกรุงหลังจากแจ้งความเสร็จขวัญอุมาก็จูงมือลูกสาววัย6 ขวบเดินออกมาที่หน้าสถานีตำรวจโดยร้อยเวรผู้ทำหน้าที่รับแจ้งเป็นผู้เดินมาส่งด้วยตัวเองรถของคุณเราจำเป็นต้องขอเก็บรักษาไว้เพื่อให้หน่วยพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบนะครับคุณจะไปพักที่ไหนเดี๋ยวผมจะไปส่งให้เองชายในเครื่องแบบถามหญิงสาวพร้อมกับยื่นมือมาขอกุญแจรถแต่ก่อนที่หล่อนจะบอกสถานที่ที่ต้องการไปกลับต้องชะงักเพราะสังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติบนข้อมือซ้ายของตำรวจนายนั้นมีรอยสักเล็กรูปลูกกุญแจซึ่งมันถูกทาทับด้วยแป้งรองพื้นดูสีจางซีดจนหากไม่สังเกตดีๆก็แทบจะมองไม่เห็นเลยและถ้าตาเธอไม่ฝาดมันก็เป็นรอยสักเดียวกันกับที่เห็นบนข้อมือซ้ายของมือปืนที่พยายามจะฆ่าเธอกับลูกเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ขวัญอุมาหลบตาอีกฝ่ายพยายามบังคับตัวเองไม่ให้แสดงพิรุธก่อนจะรีบปฏิเสธเขาด้วยเหตุผลที่คิดว่าแนบเนียนที่สุดคุณทำงานต่อก่อนเถอะค่ะเดี๋ยวฉันจะพาลูกไปรอที่ร้านขายอาหารหน้าโรงพักน้องแก้วตาคงกำลังหิวอีกชั่วโมงคุณค่อยออกไปรับก็แล้วกันค่ะพูดไปอย่างนั้นแต่สมองของเธอกลับกำลังประมวลผลอย่างหนักนี่มันอะไรกันนะตาเราคงไม่ฝาดไปแน่รอยสักแบบเดียวกันในตำแหน่งเดียวกันกับไอ้มือปืนที่พยายามจะฆ่าเรามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่แล้วแบบนี้เราจะไว้ใจใครได้อีก ขณะหล่อนกำลังรำพึงอยู่ในใจก็มีแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันหนึ่งขับมาจอดชิดขอบทางและลดกระจกลงชายวัย50ต้นๆใบหน้าดุไว้เคราดูคล้ายองคุลีมานเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงห้วนๆจะไปไหมครับคุณผู้หญิงไปค่ะใช้เวลาไม่นานแท็กซี่คันนั้นก็ขับมาจอดที่หน้าคฤหาสน์หลังใหญ่แถบชานเมืองหญิงสาวพยายามกดกริ่งเรียกอยู่หลายครั้งแต่ไม่มีใครออกมาเปิดประตูอย่างที่ควรจะเป็นนี่คุณครับผมว่าคงไม่มีใครอยู่บ้านแล้วล่ะมั้งครับแท็กซี่วัยเลยกลางคนเอ่ยด้วยน้ำเสียงสุภาพต่างกับใบหน้าของเขาที่ดูดุจนน่าเกรงขาม คุณมาหาใครตอนนี้ไม่มีคนอยู่บ้านคุณท่านสั่งไว้ว่าห้ามไม่ให้ใครเข้าบ้านในเวลาที่คุณท่านไม่อยู่ชายไว้เคราหน้าตาไม่น่าไว้วางใจที่เธอไม่รู้จักเปิดช่องเล็กๆบนประตูรั้วโผล่หน้าออกมาในจังหวะนั้นเองในนาทีที่ขวัญอุมากำลังจะหันหลังกลับเข้าไปนั่งในแท็กซี่คันเดิมฉันเป็นหลานของลุงกำพลเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะตอนนี้ที่นี่มีใครอยู่บ้างหล่อนถามออกไป ตอนนี้มีผมเฝ้าอยู่คนเดียวแล้วผมก็ไม่เคยเห็นหน้าคุณซะด้วยผมไม่กล้าให้เขาออกบ้านได้หรอกครับถ้าคุณจะติดต่อธุระอะไรให้ติดต่อไปหาคุณท่านหรือโทรหาแม่บ้านโดยตรงเลยครับเขาตอบเสียงอ่อนลงเมื่อทราบสถานะของหญิงสาวแต่ก็ยังไม่ยอมเปิดประตูให้เพราะกลัวจะตกงานฐานฝ่าฝืนคำสั่งเปิดรับคนแปลกหน้า ฉันมีความจำเป็นจะต้องเข้าไปพักที่นี่ในฐานะของหลานสาวเจ้าของบ้าน หล่อนบอกเขาด้วยน้ำเสียงมั่นคงถ้าคุณให้คนในบ้านโทรมาบอกได้ผมถึงจะกล้าเปิดประตูบ้านให้ครับผมจะเข้าไปรอรับโทรศัพท์ข้างในบ้านนะครับคุณก็โทรติดต่อกันอยู่ตรงนี้ก่อนละกันชายคนนั้นตัดบทแล้วเลื่อนปิดช่องเล็กๆลงทันทีผ่านไปราว5 นาทีกับการพยายามหลายครั้งที่จะติดต่อไปยังบุคคลต่างๆภายในบ้านแต่มันไร้ผลทุกเบอร์ที่บันทึกเอาไว้ต่างก็ถูกโอนเข้าระบบฝากข้อความทั้งสิ้น จนเธอต้องกลับเข้ามานั่งในรถแท็กซี่ด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยดีนัก คุณจะไปที่ไหนต่อครับขวัญอุมานิ่งคิดอยู่ชั่วครู่แต่ก่อนที่จะคิดอะไรออกพลันสายตาก็เหลือบไปเห็นรถจักรยานยนต์ของชายสองคนในชุดดำกำลังเลี้ยวรถเข้าไปในซอยถัดไป คุณคะรีบออกรถก่อนมีคนกำลังพยายามจะตามทำร้ายเราสองคนแม่ลูกหนูเห็นมันขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปดักรอเราอยู่ในซอยด้านหน้าเมื่อกี้นี้เสียงของเธอสั่นเครือเพราะความกลัวเมื่อได้ยินอย่างนั้นโชเฟอร์ก็รีบกลับรถออกไปด้วยความรวดเร็วทันทีเวรอีกแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนก็คนคลอดลูกบนรถเมื่อวานโดนให้ส่งเถ้ากระดูกคนตายวันนี้ถึงกับจะทำร้ายกันเลยดวงดีซะจริงเสียงโชเฟอร์วัยกลางคนสบถอย่างติดตลกแต่ก็เหยียบคันเร่งจนมิดเมื่อเห็นว่ารถจักรยานยนต์คันนั้นเร่งตามออกจากที่หลบซ่อนและไล่กวดมาอย่างกระชั้น ช่วยหนูด้วยนะคะพวกมันมีปืนเมื่อเช้ามันยิงหนูกับลูกแต่มันยิงพลาดพอไปแจ้งความก็รู้สึกเหมือนจะเจอพวกเดียวกับมันในโรงพักตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว หญิงสาวร้องขอทั้งน้ำตา คุณไปทำอะไรพวกมันไว้หรือครับหนูไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้าพวกมันด้วยซ้ำ อย่างนั้นไม่ต้องห่วงครับถึงผมจะเป็นแค่คนขับแท็กซี่แต่ผมก็เป็นพลเมืองดีมีโล่ประดับเต็มข้างฝาเลยนะคุณสิ้นเสียงพูดก็มีเสียงแห่งมัจจุราชดังไล่มาหนึ่งนัดมันไม่ได้โดนใครราวกับเสียงที่ออกมาจากนกปากเหล็กเป็นเพียงการขู่ให้กลัวและยอมจอดรถเท่านั้นแต่แทนที่จะจอดรถเก๋งนำเข้าพิเศษกลับเริ่มเร่งทะยานด้วยความเร็วสูงขึ้นอีกจนสามารถออกสู่ถนนสายหลักด้วยลีลาการหักพวงมาลัยแล้วจนล้อมีควันโขมงเสียงเสียดสีกับพื้นแอสฟัลต์ดังลั่นไปทั้งถนนมันเป็นการเลี้ยวหักศอกที่ความเร็วของรถแทบจะไม่ได้ชะลอลงเลยแม้แต่น้อยคุณรู้ไหมครับว่าแท็กซี่ไทยมีกฎหมายกำหนดว่าจะต้องใช้เครื่องยนต์ไม่ต่ำกว่า 1,600 ซีซีเพราะเขากลัวว่าเราจะวิ่งช้ากีดขวางการจราจรแบบนี้ถูกใจนักแข่งรถมือเก่าอย่างผมที่สุดเลยครับโชเฟอร์อดีตนักแข่งรถผู้หันเหเปลี่ยนมาขับแท็กซี่เป็นอาชีพเสริมเอ่ยโดยไม่ได้มองผู้โดยสารเลยแม้แต่น้อยหญิงสาวไม่ได้ตอบอะไรเพราะกำลังถูกแรงเหวี่ยงของรถพาเอาหล่อนและลูกลงไปนอนกอดกันอยู่ที่พื้นโดยปกติรถเก๋งทั่วไป จะใช้ความเร็วไม่เกิน 90 หรือ 100 นิดๆบนเส้นทางสายหลักแต่ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่ที่ตอนนี้ทั้ง3ชีวิตในรถแท็กซี่กำลังมุ่งหน้าไปทางจังหวัดสระบุรีด้วยความเร็วเกิน 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปมากเลยทีเดียวมันเร็วจนสามารถสลัดรถที่ติดตามมาได้อย่างหมดจดไม่เหลือแม้แต่ฝุ่นควันให้เห็น คุณคะหนูจะอ้วกหญิงสาวอุทธรเมื่อรู้สึกถึงแรงเหวี่ยงของรถที่กำลังโยกเปลี่ยนช่องทางไปมาเพื่อแซงรถที่วิ่งกีดขวางด้านหน้าจนทำให้หล่อนรู้สึกคลื่นไส้หยิบถุงตรงพนักพิงแล้วอ้วกใส่ได้เลยครับคุณอ้วกเปื้อนเช็ดได้แต่ถ้าจอดรถแล้วมันตามมาทันชีวิตของเราเอาคืนไม่ได้ครับเขายังคงขับด้วยความเร็วสูงขณะที่พูดอย่างนิ่งเฉยเพียงไม่นานรถก็เข้าสู่เขตจังหวัดสระบุรี คุณมีเงินติดตัวอยู่เท่าไหร่ชายคนดังกล่าวถามด้วยน้ำเสียงเข้มขณะที่สายตามองไปยังเกจวัดระดับน้ำมันและเห็นว่าใกล้ตกถึงขีดแดงรถผมใช้น้ำมันและคุณก็เป็นลูกค้ารายแรกของผมในวันนี้ซะด้วยตอนนี้เงินติดตัวผมมีเพียง100 กว่าบาทมันเติมวิ่งต่อได้อีกไม่ไกลนะครับ